สถาบันกระดูกสันหลังบำรุงราษฎร์ร่วมกับโรงพยาบาลเซนต์แอนนาประเทศเยอรมนี จัดประชุมเชิงปฏิบัติการการผ่าตัดกระดูกสันหลัง ด้วยเทคนิคการผ่าตัดส่องกล้องเอ็นโดสโคปครั้งที่ ห้าสิบสอง ให้กับศัลยแพทย์เฉพาะทางชาวไทยและนานาชาติ เพื่อรองรับการแพทย์สมัยใหม่ Minimal Invasive Surgery เอ็ม ไอ เอส ช่วยแผลผ่าตัดมีขนาดเล็กลง ลดอาการเจ็บแผล ลดอาการข้างเคียง และใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นน้อย
เราทำมาร่วมกับทางเยอรมันมาเป็นปีที่ สิบสาม นะครับทำร่วมกับ Professor Sebastian Ruthen จากทางเยอรมนี การใช้กล้องเอ็นโดสโคปในการผ่าตัดคนไข้เนี่ยได้มีการพัฒนาขึ้นต่อเนื่องมาโดยตลอด เราสามารถผ่าตัดในคนไข้ที่โพรงกระดูกสันหลังตีบแคบ ซึ่งจะพบบ่อยในคนที่อายุสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จะเป็นกลุ่มคนไข้ที่ใหญ่ขึ้นกว่าหมอนรองกระดูกนะครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์ทวีสินตันประยูร ประธานปฏิบัติการด้านการแพทย์โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ กล่าวถึงพันธมิตรด้านวิชาการทางการแพทย์ที่สำคัญ อย่างศาสตราจารย์นายแพทย์เซบาสเตียนรุเทน ผู้อำนวยการศูนย์ศัลยกรรมกระดูกสันหลังและบำบัดความปวด โรงพยาบาลเซนต์แอนนาประเทศเยอรมนี ในฐานะผู้มีบทบาทหลักในการร่วมจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปการผ่าตัดกระดูกสันหลังด้วยเทคนิคการผ่าตัดส่องกล้องเอ็นโดสโคปมาอย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่ ห้าสิบสอง ในปีนี้
การผ่าตัดเอนโดสโคปเนี่ยจาก สิบ กว่าปีที่แล้วที่คนบอกว่าเอ๊ะมันทำได้จริงหรือมันแค่ แปด มิลในโรงเรียนแพทย์เกือบทุกแห่งในประเทศไทยเนี่ยได้ทำการผ่าตัดชนิดนี้แล้วนะครับ
เภสัชกรหญิงอาทิรัตน์จารุกิจพิพัฒน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ซี อี โอ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์กล่าวว่า สถาบันกระดูกสันหลังบำรุงราษฎร์ถือเป็นตัวอย่างของความสำเร็จที่ดียิ่งของบำรุงราษฎร์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม Innovation ที่มีการเปิดรับนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการแพทย์ใหม่ๆ
ผมคิดว่าเป็นความสำเร็จและเป็นความภูมิใจของของพวกเราชาวบำรุงราษฎร์